สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ วันนี้ วันฟ้าครึ้มนะครับ วันนี้ฝนเกือบจะตกแล้วนะครับ อยู่ที่สวนผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสวนนะครับ ก็ จะมาทำการห่อพุทรานะครับ วันนี้พุทราลูกใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยบนหัวผมเห็นไหมครับนี่ นะครับ พุทราตอนนี้เป็นพุทราสามรสนะครับ ก็ต้องห่อซะหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แมลงวันทองเริ่มมาแล้ว แล้วก็ลูกเขาเท่ากับนิ้วก้อยแล้วนะครับ ใหญ่กว่านิ้วก้อยแล้วด้วยซ้ำตอนนี้นะครับผมก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องห่อเขาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ห่อเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้กินนะครับ อาจจะเป็นหนอนซะหมดนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มมาตอมที่ผิวแล้ว กลัวว่าเดี๋ยวถ้า ช้ากว่านี้เนี่ยจะมีปัญหานะครับ อันนี้เป็นพุทราสามรสนะครับ อ่าเป็นพุทราที่อยู่ในสวนผมนะครับ ก็จะมีพุทราสามรสพุทราเบอร์พุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็พุทราจัมโบ้นะครับที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เบอร์สิบสามก็พุทราหิมะขาวก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่สวนผมเองนะครับ ตอนนี้เราจะห่อ นะครับก็เพื่อนเพื่อนพาเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาห่อนะครับ วันนี้นะครับ ก็เราจะใช้เนี่ยครับถุงพลาสติกใสเนี่ยครับ ขนาดนะครับหกคูณสิบเอ็ดนะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นหกคูณสิบเอ็ด นะครับนี่ครับ นะก็ห่อเพื่อที่จะ ป้องกันนี้ครับ ลูกนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่าห่อจะง่ายกว่า จะง่ายกว่า ฝรั่งหน่อยนะครับฝรั่งอาจจะห่อค่อนข้างยาก อันนี้ก็แค่คลุมไปนะครับ คลุมไปแล้วก็ใช้กรรไกรตัวนี้ครับ ตัดเปิดช่องน้ำให้เขานะครับ ให้ระบายน้ำออกนะครับ ก็มาเริ่มห่อกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ฝนจะตกนะครับอ่ะเริ่มห่อกันเลยครับ อันนี้ผมจะห่อลูกนี้ลูกแรกก่อนนะครับ ก็คลุมไปเลยครับ คลุมไปคล้ายๆกับฝรั่งนะครับ เพื่อนๆ คลุมไปเลยครับ เพราะว่าเขาไม่มีเพลี้ยนะครับ เหมือนฝรั่ง ก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแน่นอันนี้เราป้องกันแค่แมลงวันทองอย่างเดียวนะครับ แมลงวันทองเท่านั้นเองนะครับ ที่จะเป็น ศัตรูให้เขามีปัญหาได้ นะครับอันนี้เราก็ตัด รูระบายน้ำซะหน่อยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัดไปนะครับ ตัดรูระบายน้ำซะหน่อย ตรงกลางซะหน่อย นะครับ แล้วก็ข้างๆนี้ อ่านี่เรียบร้อยเพื่อน เพื่อให้เขาระบายน้ำออกนะครับ อันนี้ก็คือห่อฝรั่งในสวนผมจะห่อประมาณนี้ครับ จะใช้ถุง ใช้ถุงเบอร์นี้คือเบอร์หกคูณสิบเอ็ดนะครับ ก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อนหา หกคูณเก้าหรือขนาด เล็กกว่าหกสิบ หกคูณสิบเอ็ดนี่ก็ได้นะครับหกคูณสิบเอ็ดนี่ก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ อันนี้ข้างบนก็มีนะครับนี่นี่ห่อไปเลยครับ เด็ดใบออกเด็ด เด็ดเด็ดใบออกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง ให้มันเห็นข้างบนอ่าเห็นไหมครับ เขาออกลูกดกเลยนะครับพุทราสามรส นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องไล่ห่อเขาแล้ว ผมไม่ได้โน้มกิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ต้นเขาสูงเยอะเลย เดี๋ยวผมจะห่อสักสองถุงนะครับ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม แล้วเราก็ตัด ก้นถุงซะหน่อย นี่ครับ โอเค เพื่อระบายน้ำ ครับ เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมสองถุงนี้ นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ พุทรา ไว้กินแล้วนะครับ ก็อีกสัก เดี๋ยวจะดูเก็บเก็บ เก็บสถิติอีกว่าอีกทีนึงว่า จะได้สักกี่วันที่จะได้กินพุทรานี้นะครับ อันนี้เป็นพุทราสามรสที่อยู่ในสวนผมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ